เราเป็นคนที่มีความศรัทธาในองค์พระคเนศหรือองค์พระพิฆเนศมาก
อ๋อพระพิฆเนศอืม
เนี่ยองค์พระพิฆเนศองค์นี้เลยมีมีความเชื่อมากเลยแล้วก็ศรัทธามากกับท่านมากว่า
ครับ
เราถือว่าท่านเป็นบรมครูของเราองค์หนึ่งเลยเป็นบรมครูที่ประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวเราได้จริงๆนะคะซึ่งตรงนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่ได้จากตัวเองมาแล้วว่าท่านประทานให้จริงๆเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
มันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับที่บ้านบ้านเราไฟไหม้แล้วก็
ครับ
มันค่อนข้างน่ากลัว
ครับ
เราก็ขอขอความเมตตาว่าขอเธอขอความช่วยเหลือคืออย่าให้อย่าให้มันบานปลายอย่าให้อะไรเลยก็ขอความเมตตาจากท่านไป
อ๋อ อ่าครับผม
อ่ะ ก็เหตุการณ์คืนนั้นก็ผ่านไปแล้วเราก็ขอท่านว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะขอให้ทุกอย่างมันลุล่วงไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ อือฮึ
อาจารย์อุ้ยเชื่อไหมคะว่าทั้งซ่อมบ้านทั้งเคลมประกันทั้งอะไรต่อมีอะไรหมดเนี่ยในหนึ่งเดือนเท่านั้นที่ทุกอย่างเรียบร้อยหมดไม่ว่าจะเป็นการเคลมไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประกันไม่ว่าจะเป็นการเรียกช่างหรืออะไรไงก็แล้วแต่การทำความสะอาดทุกอย่างภายในหนึ่งเดือนเท่านั้นมีเรื่องอีกเรื่องนึงที่น่าตื่นเต้น
อ่า
คือไฟไหม้ห้องพระใหญ่ที่มีเนี่ยพระทุกองค์ล้มหมดยกเว้นพระคเนศองค์เดียวที่ไม่ล้มคือตั้งอยู่ยังไงก็ตั้งอยู่อย่างนั้นเลยอยู่ตรงที่ที่ท่านประทับเต้นเลยจริงๆเคยขอความเมตตาจากท่านเรื่องงานว่าเราอยากได้งานเราอยากทำงานขอความเมตตาเรื่องงานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ
ท่านก็ประทานให้จริงๆก็ได้งานจริงๆภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ในการขอแล้วอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านขึ้นชื่อว่าเป็นเทพแห่งปัญญาเป็นเทพแห่งความสำเร็จฉะนั้นการบูชาพระพิฆเนศคือการบูชาเพื่อที่จะรับพร
ครับ อืม อืม
ที่จะประทานมาซึ่งความสำเร็จซึ่งความสำเร็จตรงนี้ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นเรื่องอะไรขอได้นะคะขอได้ทุกเรื่องเลย
ครับ อ๋อ ครับ อืม
แล้วขั้นตอนในการขอเนี่ย
นี่
คือขอให้ตั้งของถวายโดยที่ของถวายของพระคเนศนั้นจะต้องไม่มีเนื้อสัตว์เลย
อา
ย้ำนะคะจะต้องไม่มีเนื้อสัตว์เลย
เออ
แล้วหรือว่าถ้าเกิดของที่เป็นขนมของหวานหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเลี่ยงส่วนผสมของไข่ได้จะดีมากแล้ววันที่ถวายของพระคเนศแล้วจะสำฤทธิ์ผลได้จะเป็นวันพฤหัสและวันอังคารถ้าคาถาบูชาพระคเนศโดยส่วนตัวเองแล้วก็คือเป็นคาถาทั่วไปที่ใช้คือโอมชีคเนสยานามหานะคะเป็นคาถาที่ทุกคนสามารถท่องได้นะคะ
อา ครับ อา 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 อ๋อ
ท่องแล้วตั้งจิตอธิษฐานในการขอจะท่องสามจบห้าจบเก้าจบหรือร้อยแปดจบก็ได้แล้วแต่ความศรัทธาของคนนะคะ
แปดจบก็ได้ หรือตามกำลังวันก็ได้
ใช่